สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกนพลแก้วมอนครับ ช่วงนี้ผมจะลำบากหน่อย เพราะชีวิตผมติดศูนย์ ไม่ว่าผมจะทำอะไร กินข้าว จะเรียน จะเตะบอล จะไปไหนมันก็ตามผมไปทุกที่ มาช่วยผมได้บ้าง พวกพี่ช่วยได้
เพราะพวกพี่มีโครงการ
เพื่อนช่วยเพื่อน ซึ่งเป็นโครงการที่เหล่าสภานักเรียนได้มีการคิด และมีการโหวตขึ้น เพื่อแก้ปัญหาเด็กที่ติดศูนย์ รมส และมผค่ะ
ค่ะหนูขอนำเสนอเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับการติดศูนย์รมสค่ะ การติดศูนย์รมสในโรงเรียนนะคะ มีจำนวนมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมต้นหรือมปลาย แต่ปัญหาส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับมต้นค่ะ เนื่องจากมหนึ่งเป็นน้องที่เข้ามาใหม่ค่ะทำให้น้องอาจจะไม่รู้แนวทางในการปฏิบัติตัวในการแก้ศูนย์รมสค่ะ จึงทำให้มีการติดศูนย์รออยู่ยังค้างอยู่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ในส่วนของน้องมสามค่ะ น้องมสามเป็นรุ่นที่กำลังจะจบ จบชั้นเรียนในระดับชั้นมสามแต่น้องๆกลับมีการติดศูนย์รมสอยู่ เราจึงอยากจะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นค่ะ เพื่อที่จะให้น้องๆได้ ได้ผ่านปัญหานี้ไปเพื่อจะได้ ขึ้นสู่การเรียนระดับชั้นต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูเห็นด้วยกับชยานิตค่ะ เพราะว่า จากที่หนูได้ไปสอบถามน้องๆที่มีปัญหา ส่วนหนึ่งก็คือน้องไม่กล้าไปของานจากคุณครูประจำวิชา แล้วก็ได้รับงานมาแล้วแล้ว แล้วก็ไม่เข้าใจไม่สามารถทำได้ค่ะ
ค่ะหนูก็เห็นด้วยจากโครงการของพี่ๆเขานะคะเพราะว่ายกตัวอย่างเหมือนเช่นน้องของหนูก็มีผลการเรียนติดศูนย์เหมือนกันค่ะแล้วก็น้องเนี่ยได้ชิ้นงานไปแต่ว่าน้องก็ทำไม่เป็นค่ะน้องก็เลยมาขอคำปรึกษาแล้วก็ให้หนูช่วยสอนค่ะ
ซึ่งจะเริ่มต้นโดยการรวบรวม ข้อมูลนักเรียนจากวิชาการฝ่ายงานวัดผล โดยจะนำรายชื่อ และนำมาแบ่งกลุ่ม คือกลุ่มที่ติดตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ตัว ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มน้อย กลุ่มกลางคือติดไม่เกิน ห้า ตัว และกลุ่มมาก จะติดตั้งแต่ ห้า ตัวขึ้นไป และจะมีการแบ่งกรรมการนักเรียน ที่จะต้องดูแล นักเรียนไปตามกลุ่ม ผู้ดูแลจะต้องดำเนินการตั้งแต่ การซักถามประวัติส่วนตัว โดยจะมีการเรียกเป็นรายบุคคล จะมีการประชุมเป็นกลุ่มย่อย เริ่มหาปัญหาสาเหตุ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อวรค่ะ
อยู่มไหนครับ
มหนึ่ง
น้องติดวิชาอะไรครับ
คณิตค่ะ
ทำไมน้องถึงติดครับ
ไม่ส่งงาน
เพราะอะไรครับ
ไม่มีใครสอนค่ะ
ซึ่งปัญหาที่พบได้คือ ไม่กล้าไปพบคุณครู ไม่เข้าใจในงานที่คุณครูให้ มีการพูดคุยกับผู้ปกครอง ซึ่งฝ่ายงานวัดผลจะส่งหนังสือไปยังผู้ปกครอง เพื่อให้ทราบปัญหาและแนวทางการแก้ไข
ขั้นตอนต่อไป กรรมการนักเรียนจะนัดหมายให้นักเรียนกลุ่มที่มีปัญหาด้านการเรียน ติดศูนย์ รอ และมส มาพบกันในวันศุกร์ เนื่องจากวันศุกร์นักเรียนส่วนใหญ่จะมีคาบว่างที่ตรงกันทำให้เราเลือกช่วงเวลานี้ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือน้องๆค่ะ วิธีการของเราคือเราจะเข้าไปช่วยอธิบาย และสรุปให้น้องๆเข้าใจในงานที่เขาได้รับมอบหมายมา ช่วยพาน้องไปพบกับคุณครู เพื่อของานในการแก้ตัว
ครับ หลังจากที่ผมได้เข้าร่วมโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน ผมได้แก้ศูนย์อย่างสำเร็จ และรับประทานอาหารได้อร็ดอร่อย และกลับมาเล่นฟุตบอลได้สนุก เพราะผมไม่ติดศูนย์อีกต่อไปแล้ว
มีความเอ้ยและมีแรงใจในการแก้ศูนย์ที่พี่ๆมาสอนครับ
มีแรงผลักดันให้แก้ศูนย์เร็วขึ้นครับเพราะพี่ๆมากดดันครับ
ขอบคุณพี่แกงกับพี่นาซ่าที่เข้ามาช่วยในการแก้ศูนย์ค่ะ
ดีใจที่พวกพี่ๆเข้ามาช่วยเหลือในการแก้ปัญหาติดศูนย์นะคะ
หนูดีใจมากเลยค่ะที่ได้เข้าร่วมในโครงการนี้เพราะพี่ช่วยหนูแก้ศูนย์เสร็จ
หนูก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้แก้ศูนย์ผ่านสักที